สวัสดีครับแฟนครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับ แฟนครับ น้องอุ๋งอิ๋งครับผม แวะมาที่บ้านน้องครับก่อนไปทำงานมานี่ครับ พี่น้องครับ เกิดอะไรขึ้นครับเมื่อวานบ่าวโทนโพสต์อันนี้ครับพี่น้องครับบ่าวโทนโพสต์รูปผู้หญิงคนนี้กับบ่าวโทนเขาคือใครครับเดี๋ยวเราจะไปคนนี้ครับนี่ครับโอ้เห็นบ้านน้องพี่น้องเอ้ย นี่ครับ เราต้องไปขุดคุย นี่ครับผม เราต้องไปขุดคุยเรื่องนี้กันให้กระจ่างครับนี่นี่ครับพี่น้องครับปาดพี่น้องเอ้ย พอดีมันเสียรถแห่เราบอกงานนี้ ก่อนจะเสียรถแห่เราต้องไปขุดคุยเรื่องบ่าวโทนก่อนนะครับ ว่า ผู้หญิงคนนี้เป็นไผมาจากไสครับ แล้วบ่าวโทนเคยมีลูกมีเมียและซุกใครไว้หรือเปล่าครับ เราต้องไปขุดคุยให้ได้ครับผม ไปดูสิครับว่า อยู่ไหมโอ้อยู่พอดีเลยครับ ปาดพาดปาดอยู่แล้ว ต้องมาขุดคุยแค่แกะเกานะครับ เมื่อวานนี้เห็นบ่าวโทนโพสต์รูปแม่บ้านมาเมื่อวานแม่บ้านไปกับบ่าวโทนมาเห็น ไม่ใช่เหรอ แม่นมาแม่บ้านมาเมื่อวานนี่ที่ถ่ายรูปกับบ่าวโทน
บ่
เนี่ย โอ้แต่แม่บ้าน เห็นผู้งาม
มันสิแม่นจังได
บ่แม่นบ่ โอ้ต้องต้องสัมภาษณ์กับเจ้าตัวนะครับนั่งเรียบเรียบร้อยมากนะครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับคุณบ่าวโทน
สวัสดีครับ คุณ หัวหน้าช่างนะครับ หัวหน้าช้างนะครับศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับ
เดี๋ยว ให้สอบถามหน่อยครับ เกิดอะไรขึ้นเมื่อวานมีอ่าคุณไปทำบุญกับใครที่ไหนยังไงครับ
ก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับมันเป็นเรื่องปกติที่เราจะทำบุญนะครับ
เดี๋ยวต้องอธิตาก่อน เรื่องปกติ
เข้าวัดทำบุญมันเป็นเรื่องปกติ
เราต้องมีมากกว่าสองคนนะครับคุณต้องบอกว่าอีกหนึ่งคนคือใครครับผม
แผล
ก็ ผู้หญิงคนนั้นน่ะคือใครครับมันเขาอยู่ที่ไหนยังไง เจ้าแอบซุกลูกซุกเมียคนอื่นไว้บอ
ไม่ได้ซุกนะครับคือ
ไม่ได้ซุก ฮะ
คือเราไม่ได้ซุกนะครับ เพราะว่าเพราะว่าไอ้
บอ
เอฟ ซี ก็เห็นมานานแล้วนะครับ คนนี้ เอฟ ซี เห็นมานานแล้ว
บอกแล้วเขาเป็นผู้ใดครับคือบอบอบอเคยเห็น
ที่วัดที่ว่าถ่ายรูปถ่ายโพสต์เฟซมานานแล้วนะครับแต่ว่า
บอ
เอฟซีก็
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อน
เดาๆกันมานานแล้ว
เดาเอ๊ะทำไมคนนี้มันสวยขึ้นสวยขึ้นมันคนเก่าหรือเปล่าพะนาง
จะมีคนตามมายิงไหม
บอเออมีคนตามมายิงไหมเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเป็นเหมือนคดีของอ่าที่ผ่านมาศรีสะเกษอะไรนั้นไหมขออนุญาตพูดถึงนะครับเด้อบริอดีเพิ่นไม่ไม่มีใช่ไหมไม่มี
ไม่มีนะครับไม่มีอันนี้อันนี้ไม่มีแน่นอนนะครับ
ไม่มีการคุบซ้อนซ่อนเงื่อนไม่มี
ไม่มีนะครับ
ไม่มีหรือว่ายังไม่ถึงเวลา
เออ อ้าวอ้าวแม่บ้านเริ่มสงสัยครับผมว่าเป็นไม่ถึงเวลาหรือไม่มีครับผมอันนี้
แต่ว่า
โอ้นี่คือแค่แตกพี่น้องไอ้ภาพเรื่องนี้
แต่ว่าใกล้ใกล้จะถึงเวลาคือตอนนี้
ขออนุญาตก่อนสิน้ำเขา
ผู้ใหญ่ช้างเนี่ย
อืม
ที่เหงื่อแตกไม่ใช่อะไรนะครับ ต้องเสียเงินค่ารถแห่
อันนี้แหละครับก็ก็สิภาพว่าสัมภาษณ์นี่แหละครับเพราะว่าปนะเอ้ยเจ้าหานความข่อยเด้อ
ปะนางนั่นออก ไอ้โตจีน
ตัวแล้วออกจากโต๊ะไหนแล้วบอกกับเขา
ก็นั่นล่ะ
เอ้า
รถแห่น่ะสิมาให้ผู้ใดหาไหน รถแห่ก็สิออกผู้เดียว
เดี๋ยวไหนๆก็มันสิเสียแล้วจะต้องต้องบอกหน่อยว่าอ่าคนนี้คือใครที่ไหนเขาอยู่ที่ไหนนี่แฟนคลับอยากหูอยากเห็น
คนนี้คือ
อืม
เหมยลี่นะครับ เหมยลี่อยู่ที่ไผ่บึง
เมลี่
โอ้โห
เมลี่นี่คือ Facebook หรือว่าชื่อจริงหรือว่าชื่อเล่นชื่อฉายานามอ๋อเมลี่อยู่ที่ไผ่บึง
ชื่อชื่อชื่อจริง อ่าเปิดร้าน
อ่าฮะ
โรงเรียนนะ
เปิดร้านเสริมสวยอยู่ที่ไผ่บึงนะครับอยู่ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลไผ่บึงนะครับ
อ๋ออันนี้เรื่อง อ๋อร้านร้านซื้อเมลี่
ไปใส่บริการได้ไปใส่บริการได้
บ่
แมน
ซื้อเมลี่บ่ร้านเพิ่น
แมน
เจ้าต้องช่วยเพราะว่าทรงผมเจ้าตัดไปอย่างนี้มันต้องหล่อขึ้นเขาจะสิไปใส่บริการ
อันนี้เดี๋ยวสิตัดเอง
ตัดเองอ้าว คอยหู้โพดอ่าเจ้าไม่เห็นเขาตัดเพราะว่าเจ้าย่านแบบว่าเดี๋ยวเขาจะข่มด้วยการเขกประกอบใส่หัวเจ้าเป็นบ่
บ่ได้
อืม
คือคือผู้ชายเนี่ย ตัดผมมันต้องตัดเอง
ตัดเอง
อ่าหรือว่าเขาร้านตัดผมผู้ชาย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คราวนี้บ่าวโทนตุ
สิไปเขาร้านเสริมสวยยังไงผู้ชาย
บ้านนาง ถามหน่อยบ่าวโทนที่บ้านหนองคูซุกลูกซุกเมียไว้ไหมมีไหม ในบ้านหนองคูมีบ่าวผมเคยไปเห็นเฮือนเรา
เคยมี
เคยมีใช่ไหม
เคยมีแต่ว่าบ่ฮู้สิ return หรือเปล่า
อ้าวงานนี้บ่าวโทนต้องออกมาเคลียร์นะครับป้านางเป็นคนพูดเองนะครับผมไม่ได้พูด
ไม่มีไม่มี
<laughs>
return นะครับอ่าไม่มียูเทิร์นไม่มี
ไม่มียูไม่มียูเทิร์น
return นะครับ เพราะว่าเราไปข้างหน้าอย่างเดียว
convert เรา convert
ก้าวที่สำคัญที่สุด
อืม
ก็คือก้าวออกจากอดีตและก้าวไปในอนาคต
เข้าไปข้างหน้า
แมน
อ่า convert แน่นอน
อ่า
บ่าวโทนไม่มีลูกไม่เมียซุกอยู่แน่นอน
ถ้าก้าวออกจากอดีตไม่ได้ เราจะไม่สามารถก้าวไปสู่อนาคตได้
อ้าวนะครับมานั่งสวดสวดเห็นแล้วเนี่ยตบมือตบมือหน่อยตบมือตบมือรออะไร
เขาถึงบอกไงก้าวที่ดีที่สุดก็คือต้องก้าวออกจากอดีตให้ได้
โอ้ดีครับดีครับบ่าวโทนเราพูดดังฟังชัดนะครับท่านผู้ชมอ่างานนี้โอ้ยเหงื่อแตกครับอ่าขอพัดลมเนี่ย
อ่า
คอยเสียเงินเหงื่อแล้วเนี่ยพัดลมมา
รอติดตามกันต่อไป
เอฟซีบอกแล้วนะครับว่ารถแห่หัวหน้าช้างยังไงก็ได้ใช้
อืม อืม เออ เอา เอฟ ซี มาบ้านสาขาเขาเต็มเลยบ่ยายสร้างจะเห็นมาบ่าวโทนเจ้าเสียนี่ครับโอ้ตาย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 เขานอนมารับแห่มือแรงกันเลยว่างานนี้เขาจะเสียรถแห่
แต่ว่า บ่ต้องห่วงครับเอฟซี
อืม
บ่ต้องห่วงจังใดพ่อใหญ่สร้างเราก็จัดรถแห่แบบ
อืม
ไอ้ระบบเสียงแบบเต็มที่นะครับ
อืม
แม่พ่อใหญ่น้อย
ตอนแรก โอ้ยรถแห่กระป๋องเพิ่นบ่จัดแบบนั้นดอกเสียศักดิ์ศรี
อะ เอารถแห่แบบเอียงก็อ่าที่ว่าอะไรนะน้องคนไหนนะที่เมื่อก่อนที่ที่เคยไลฟ์สดลงในใน
เศรษฐี เศรษฐีร้อยล้านสิมาใส่รถแห่คันละ เจ็ดแปดพันจังได๋เศรษฐีร้อยล้านมันต้องสามสี่หมื่น
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าวันไหนประมาณเดือนไหนนี่เดี๋ยวจะหาเงินตอนนี้กระเป๋าแบนเลยนี่นี่มีอยู่เท่านี้แต่วันนี้นี่มีอยู่เท่านี้เองนี่มีอยู่เท่านี้นี่
บ่เป็นหยัง
<laughs> เอามาจากมือจากเว้นสิได้หาเงินมาเทแฟนครับโอนมาซอยข่อย
ก็รอติดตามนะครับ รอติดตามเพราะว่าความเคลื่อนไหวความคืบหน้ามันก็สิ
แม่ บอกตรง
ชี้แจงออกมาเรื่อยๆนะครับอ่าตอนนี้ตอนนี้คือ
เออฮะ นี่นะครับ อันนี้ป้านาง <laughs> ตอนนี้เอ่อผมไม่รู้ไม่เห็นนะครับผมสัมภาษณ์อย่างเดียว
คือคือถ้าอยู่กันสามคนนี่ปะนางกับสิแง่บ่าวโทนนะครับเพราะว่าปะนางเราบ่ได้ถ่ายคลิป
อืม
แต่ถ้าเราได้ถ่ายคลิปปุ๊บบ่าวโทนกับสิแง่เรา
อืม อ๋อ
อ่า เป็นการที่
เป็นการช่วยกันมาหากิน
สร้าง สร้างสีสันในคลิป
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่คอนเทนต์ใช่ไหมเรื่องรถแห่อะไรนี่
บ่แม่นคอนเทนต์เหรอเนาะสิมีคอนเทนต์จังได
อืม อันนี้เรื่องจริง
จริงจังนะเนี่ย จริงจังนะเนี่ย
จริงจัง
เออรถแห่ยังไงก็ได้
ประมาณเดือนใดนี่สิได้หาเงินถึงสิได้หยอดกระป๋องไปมือละสิบมือละเศร้า
ได้จ้างแน่นอน อุ้ยระดับหัวหน้าสร้างบ่ต้องหยอดกระป๋องยากดอกไอ้ไอ้เต็มถังสีอยู่หลังบ้านนั่น
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อความมั่นใจค่ะมันแฟนจะบอกว่าต้องให้บ่าวโทนออกคลิปคู่กับอ่าน้องเมลี่บ่าวโทนยินดีไหม
เดี๋ยวสิมีคลิป เดี๋ยวสิมีคลิปอยู่
โอ้ก็ ระดับ ต้องสองแสนวิวขึ้นถ้าคลิปนั้นอ่ะต้องมีแสนแสนวิวขึ้น เจ้าต้องเคยออกคลิปนั้นไหนเพราะว่าไอ้เจ้าสองคนต้องเคยสัมภาษณ์เพราะว่า
มันต้องมีคลิปที่
ต้องมาซอยข่อยในกระเป๋าแขง
มันต้องมีคลิปที่เป็นเป็นเอกลักษณ์ดีมันต้องสิไปเอาคลิปแบบทั่วไปเลยจังได
เออ อ๋อต้องแบบอ่าอีกซีนหนึ่ง
อ่าเขาไป
จะบ้านๆแบบนี้ไม่ได้
ไปหาขุดกับปูจังซั่น
เฮ้ยกับบูไปพอกัน ประมาณนี้ป่ะ
ก็บอกแล้วว่า ก็บอกแล้วว่า
อืม
หูจักกันพองานบุญ
อ่า
อ่าแล้วก็ส่วนใหญ่
ก็แต่งตอนงานบุญ
ส่วนใหญ่ก็สิไปวัดไปหยังแบบนี้นะ
วัดระยะทางป่ะหรือว่าวัด
มันเป็นมันเป็นสายบุญไงเราเป็นสายบุญ
ไปสายบุญอ๋ออันนี้สายวัดสายวาสายบุญอาจจะแต่งงานป่ะนาง
แม่น บ่ได้ไปพ้อกันในผับในบาร์
อาจจะอ่าอ่าเรียกว่าไอ้งานงาน งานงานกฐินก็ได้เนาะป่ะนางเนาะ
โอ้ปานนั้น
มันกฐินจะออกมานี่แหละเนาะแม่นว่าป่ะโทนประมาณนี้ไหม
กฐินนี่นะ
กฐินปลายปีนี่ไง ที่อ่าพ่อเอก
ออกพรรษาปึ๊บกฐินเลย
แม่น
โอ้ยมันสิโอ้ยแก่งานกฐินก็ พอแห้งแล้ว
มันก็ต่อเนื่องกันมาได้เพราะยังหูบอกว่าแฟนครับแฟนเพลงเข้ามาแล้วก็จะผูกคอต่อแขนเลยคือ ยิงนกไอ้กระสุนนัดเดียวยิงนกได้หลายตัว
เพิ่นนะ
พุ่นน่ะแม่นบ่
โบยเพิ่นสิบ่อันนี้ได้น่ะนาง
อืม
เพิ่นสิบ่จ้างรถแห่เพิ่นสิเอาหมอลำใหญ่ใส่เลยน่ะ
<laughs> เอา
เพิ่นหาหาหาหม่อง
เราก็ต้องบ่พี่น้องเอ้ยมันเคยเหงื่อแตกมาทันที
บ่ต้องดอกเลยแห่บ่ต้องบ่ต้องมื้อแลงหมอลำวงใหญ่เพิ่นสิว่าได้บาดนี้
ปะนางพัดลมมาพัดลมมาเนี่ยพัดลมมาหน่อยพัดลมมาปะนางพัดลมมา
เพิ่นสิประหยัดค่ารถแห่แหม
พัดลมมา
บ่ต้องเบิ่งบ่ต้องเต้นดอกรถแห่แต่เต้นหมอลำมื้อแลงโลดเพิ่นสิว่า
เออ
บ่ได้ดอก
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะครับ
นาย
งานนี้อืม
หารถแห่ดีๆไว้เด้อ
อื
พ่อใหญ่สร้างใจอยู่แล้วบ่ต้องห่วง
ม เออ นี่เดี๋ยวนายชแนลจะออกอะไรเดี๋ยว
เอาเอาเอาสิมางานวันเกิดแม่นบ่
มามือ
ปื้อเอาสิมาวันเกิดเลย
ปาดเขาสิว่างบอ
ฮะ
เขาสิว่างบอ
ก็หามือว่างแล้วเนาะเขาว่างมื้อใดเขาก็จัดมื้อนั้น
มามันมือดีเขามันสิต้องกับมือดีผู้อื่นเนาะ
บุ้ยบ่เป็นหยังเขาว่างก็จัดเลย
เอานี่นกขุมมันบอกนี่นกขุมไม่
แม่น
ในนกขุม
ใส่สุดให้ให้ใส่สุดมื้อนั้นเขาใส่สุด
ในนกขุม
สไปเดอร์เกิร์ล
สไปเดอร์เกิร์
อ่าบัดนี้เขาก็ให้ใส่สุดไอ้ เกิร์ลแคท
เออ คือเปอร์เซ็นต์เห็นแล้วใส่ซุปซุปอ่าชุดซุปเปอร์แมน
บ่ซูเปอร์แมนบ่ได้เราเป็นผู้หญิง
บ่ เอาเลยครับพี่น้องครับตอนวันนี้บ่าวโทน confirm นี่ประมาณนาสิประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แหละครับ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รอวันนะครับแล้วก็ แล้วสิประกาศแล้วสิเอาเมียใช่เดี๋ยวป้านาง แล้วแม่เขาว่ายังไงบ้างแม่เขาอนุญาตแล้วใช่ไหม อ้าวไม่พูดอะไรนี่คือเห็นด้วยหรือว่าไม่ปฏิเสธ เออ
เราพร้อมจะเผาอบายตลอด
บ่
ความสิเผาแนวได้คนยังนั่งอยู่จะไม่เผาแนวไหน
เออ เออ
เออ
งานนี้อะไรจะเกิดขึ้นเนาะบัดที่พี่น้องเอ้ยข่อยกับบ่ฮู้บ่เห็นเด้อข่อยกับบ่เกี่ยวครับพี่น้องงานนี้คือ
เตรียม
อ่า
จังไดก็มีรถแห่แล้วนะครับ แล้วก็โต๊ะจีนโต๊ะจีนตอนนี้มีแล้วสองโต๊ะนะครับปะนั่งให้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว พ่อใหญ่ขับเป็นรถแห่ข่อยมางานบ่สุเจ้าตกใจค่ารถแห่ข่อยขึ้นได้บ่ได้ข่อยเอารถแห่มาแล้วไม่มีอะไรครับเป็นคอนเทนต์มันไม่ได้นะ
โอ้ยบ่เป็นหยังบ่ต้องห่วงจังไดก็มีคนเต้นรถแห่นั่นจ้างมาเลย
อืม คนเต้นแปลว่าเราจ้างมาเพื่องานพี่วาบ่แม่นว่าจะมาผมบ่เต้นซื่อๆพ่อใหญ่สร้างขอบคุณหลายๆเรียบร้อยแล้วว่าซั่นว่าเขาบ่ได้เฮ็ดหยังดอก มันบ่ถูกต้องได้แบบนี้แม่นบ่ปะนาง
เราจะได้เต้นรถแห่นะครับ
โอ้ อืม
แล้วก็นายชาแนลบอกว่าเอารถแห่คันที่มางานวันเกิดน้องอุ๋งอิงนะครับ
อืม
ตอนนี้พ่อใหญ่ซักไม่มีแดดนะครับแล้วก็ลม
เหงื่อแตก
เหงื่อแตก
เหงื่อแตกโอ้มึงมีโทษว่าของแอนพี่น้องเอ้ยถือใจเพิ่นหลายเพิ่นจะจะรถแห่ข่อยเบิ่งพี่น้องเอ้ย
ถึงใจไรมีคนจ้างรถแห่ให้
พุ่นนะ เออ
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง
โอเคขอบคุณทุก ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกคนครับบ่าวโทนประกาศชัดเจนครับผม
ขอบคุณ หัวหน้าสร้างนะครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับ ขอบคุณล่วงหน้าครับสำหรับรถแห่นะครับอ่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ